อาหารอร่อยครับ สนุกมากวันนี้ เป็นแบบ private ส่วนตัวมาก ต้องลองมาสัมผัสสักที่หนึ่งครับ
บรรยากาศถูกใจมาก คือเพิ่งเคยมาครั้งที่สองแต่ประทับใจมากค่ะ แล้วก็จะมาเรื่อยๆเลยอ่ะทีเนี้ย ที่นี่นะคะสะอาดมากบรรยากาศคือข้างนอกเนี่ยมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ อากาศดีมากเลย แต่ตอนนี้เราอยู่ในร้านมันก็มืดนิดนึงอ่ะแต่ก็คือมันไม่แพ้กันเลยค่ะ คือแบบ10 10ไม่หักเลยค่ะ
มาดูครั้งแรกครับก็ประทับใจครับ
แล้วบรรยากาศร้านกับอาหารเป็นไงบ้างครับ
ดีครับผมว่าทุกคน happy ครับผมว่าชอบโอเคเลยครับแบบว่าพี่ๆเขาเป็นกันเองน่ารักมากทุกคน
แล้วในคอนเสิร์ตครั้งถัดไปลูกค้า จะมาอีกไหมครับ
มาอีกครับมาอีกครับมาย้ำครับมาย้ำครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้ววันนี้มาจัดวันเกิดที่นี่รู้สึกยังไงบ้างคะ มีประทับใจอะไรบ้างคะ
รู้สึกดีมากเลยครับประทับใจมากครับ
ให้สามคำกับร้านหน่อยค่ะ
อร่อยมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ